ส่วนที่จังหวัดกระบี่ค่ะได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ 133 ปีค่ะ นายอังกูล ศรีลาเทวากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ 133 ปี พร้อมด้วยนายนันสังชุมศึกษาธิการจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการคณะครูอาจารย์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนากระทรวงศึกษาธิการขึ้นและรำลึกถึงผู้ทำคุณประโยชน์ที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2568 ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะได้มีการรับฟังการถ่ายทอดสดการอ่านสารจากนายกรัฐมนตรีโดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานณกระทรวงศึกษาธิการส่วนของจังหวัดกระบี่นะคะมีการมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2568 เป็นจำนวน 27 คนและประกอบพิธีทางศาสนาพุทธและจัดพิธีทางศาสนาอิสลามทั้งนี้นะคะก็มีการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตในวันที่ 3 เมษายนนี้ด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะที่บริเวณโถงชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกระบี่ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีรับเหรียญที่ระลึกพระราชทานเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบรอบ 133 ปีในส่วนภูมิภาคโดยมีนายอนุวัฒน์ หมดพลิ้งนายสุวิทย์สุริยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจังหวัดกระบี่เข้าร่วมพิธี สำหรับจังหวัดกระบี่กำหนดจัดพิธีรับเหรียญที่ระลึกพระราชทานสำหรับมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดนายอำเภอและข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยในวันที่ 1 เมษายน 2568 ณ ศาลากลางจังหวัดกระบี่ซึ่งตรงกับวันข้าราชการพลเรือนและวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบรอบ 133 ปีเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นเกียรติประวัติและเชิดชูเกียรติที่ได้ปฏิบัติงาน